สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักสู้ขู่สู้คน กับบรรยากาศเช้านี้ หลังจากเมื่อคืนฝนตกบักอย่างแห้งเลยครับ เอ้ยวันฝ่าหัว ตกบักดนเลย พอรุ่งเช้าบรรยากาศก็ดีแบบนี้แหละ ฮอนเลยเป็น เนี่ยครับ ตก ฝนตกฝนตกฝนตก เสร็จแล้วแดดออก ครับบ้านสามหลัง รถกระแลนไว้ไว้ บ้านสามหลัง นะครับ เบิ่งบรรยากาศ นะครับ กำลังเดินออกกำลังกาย ไปสำนักงาน ครับ เสียงรถวิ่งวุ่นวันวุ่นวัน น้องไพรินเมี่ยงปลาเผา กุ้งเผาลาบปลาเจียวฮ้อน ต้มยำก้อยขมต้มแซ่บ ข้างสำนักงานครับ อาหารเป็นแซ่บเด้พี่น้อง ปลาเผาบน มีซุ้มเป็นซุ้ม รถวิ่งไวมากครับ ถึงแล้วครับ ปากทางสำนักงาน หมอลำเพชรลำเพลิน พี่น้องคุณบรรยากาศ หลังจากฝนตกแห้งเมื่อคืน มันก็จะจืดๆมีน้ำขังครับ หญ้าก็ขึ้นดีดี สุดยอดของ ความสวยงามของหญ้า มื้อนี้ก็ <laughs> น้ำท่วมทางอีกแล้ว ตรงนี้ ถมดีดีครับ เออ แดดแรง แดดแรงแดดแรง สนามตะกร้อครับ พอได้ออกกำลังกายเด็กหน่อย ชิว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 แดด ปื๊ด แดดคักแดดแน่แท้ ลูกหลาน พักเบรก ทั้งทีมงานแดนเซอร์ทีมงานศิลปินทีมงานทาสี พักเบรกครับ สาธุสาธุสาธุ ผู้ว่าณรงค์นี่ครับ แรง อัปเดตสถานการณ์ ทาสีทาสี เบรกกินข้าวกันครับ เพชรลำเพลิน นะครับ แดดดีมากเลย สีแห้งไวแต่คนห่อนบัดนี้ ปีนี้สี เขียว นะครับ ขาเวที ครับ นะครับ โอ้แดด แห้งแหล่ มันสิแหล่ตืม ครับ เป็นโดม บรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสหลังจากเมื่อคืนตกแห้ง เบื้องข้างหลังครับทุ่งนาหรือทุ่งทุ่งหญ้าบุ <laughs> หญ้าหลายก็เขาครับ ใส่เบ็ดปลาก็สิดีเด้ครับเนี่ย แม่งพี่น้องเบิ่ง ถึกฝนครับ หน่อไม้หน่อไม้ อัปเดตให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้นำครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผ่านช่องวิทูรย์ เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนำเด้อ ว้ายวัน เหงื่อแตกสะ โอ้ สีขึ้นเหนียวฮะ มีเหมือนนี่ท่านนี่แห้ง ติดเสือเลย อ่ะฝากไว้นะพี่น้องคลิปนี้ สวัสดีครับ